สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.เตือนห้ามจัดขบวนแห่หลังสมัครสสยกคำวินิจฉัยศาลชี้ชัดเข้าข่ายมหรสพ 1 เมษายน 2566 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เผยแพร่เอกสารแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดขบวนแห่ในวันสมัครรับเลือกตั้งสสระบุว่าตามที่กกต.ได้กำหนดให้วันที่ 3-7 เมษายนเป็นวันรับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและในวันที่ 4-7 เมษายนเป็นวันรับสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อและแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติจะเสนอสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น สำนักงานกกต.ขอแจ้งแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดขบวนแห่ในวันสมัครรับเลือกตั้งโดยผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคการเมืองและบุคคลที่เกี่ยวข้องในการจัดขบวนแห่หรือกองเชียร์ที่แสดงการสนับสนุนเข้ามาในสถานที่สมัครรับเลือกตั้งเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งและพรรคการเมืองในวันดังกล่าว เมื่อกระบวนการสมัครเสร็จสิ้นลงแล้วไม่ควรมีการจัดขบวนหรือกองเชียร์ออกจากสถานที่รับสมัครไปตามถนนตำบลหรือหมู่บ้านในลักษณะนี้อีก เนื่องจากเคยมีคำสั่งศาลอุทธรณ์ภาค 1และคำสั่งศาลอุทธรณ์ภาค 4 วินิจฉัยไว้ในทำนองเดียวกันว่าการจัดขบวนแห่และรถยนต์ติดป้ายหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งภายหลังการสมัครรับเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปแล้วไปตามชุมชนโดยมีการแสดงดนตรีหรือการรื่นเริงใดๆถือเป็นการจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งอันเป็นการหาเสียงด้วยการจัดให้มีการรื่นเริงซึ่งขัดต่อกฎหมายการเลือกตั้งความคืบหน้าล่าสุดสุชาติขึ้นเวทีเพื่อไทยอัดเละบิ๊กตู่เป็นนายกประสาอะไรปล่อยสภาล่มโจงครึ่มซื้อสส เมื่อเวลา 18:30 น. 31 มีนาคมที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคเพื่อไทยจัดปราศัยใหญ่นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคนายณัฐวุฒิใสเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยนายจตุรนต์ฉายแสงกรรมการยุทธศาสตร์พรรคนายสุชาติตันเจริญอดีตรองประธานสภาผู้แทนคนที่ 1พร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดฉะเชิงเทราทั้ง4เขตและนายคชภาตันเจริญหรือมดดำบุตรชายนายสุชาตินายพานทองแท้ชินวัตรพี่ชายนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยโดยมีประชาชนมาร่วมรับฟังการปราศัยจนล้นพื้นที่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงที่พิธีกรเชิญนายสุชาติตันเจริญขึ้นเวทีทั้งคู่ยังได้ชูมือกันแสดงสัญลักษณ์เพื่อร่วมกันแลนสไลด์ในจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย โดยนายสุชาติปราศัยว่าตอนเป็นรองประธานสภาเบื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีประสาอะไรปล่อยสภาล่มตลอดหาความรับผิดชอบไม่มีถือเป็นการเมืองยุคเลวร้ายที่สุดไม่เคยมียุคใดที่ไล่ซื้อผู้แทนกันจงครึ่ม 30-40 ล้านบาท นโยบายที่บอกจะทำทั้งสปก.ทองคำหรือมารดาประชารัฐไม่แตะสักนิดเดียว ส่วนเรื่องของความจริงใจพลเอกประยุทธ์นั้นก่อนสภาหมดอายุ 6-8 วันมีการขึ้นเงินเดือนให้กับอบต.และอสม.แต่ถามว่าจริงใจไหมอยู่4ปีไม่ขึ้นให้แต่เหลืออีก8วันมาขึ้นให้เป็นเงินเดือนทิพย์เพราะรัฐบาลชุดต่อไปต้องมาทำต่อนี่คือความจริงใจหรือไม่ การเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจดจำในจังหวัดฉะเชิงเทราเพราะ3ครอบครัวมารวมตัวกันเป็นครอบครัวเพื่อไทย เพื่อประโยชน์ชาวฉะเชิงเทราจะช่วยให้แลนสไลด์ในจังหวัดฉะเชิงเทราง่ายขึ้นนายสุชาติกล่าวความคืบหน้าล่าสุดราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบกกต.การใช้จ่ายเงินจัดเลือกตั้งสสปี 66 31 มีนาคมราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ว่าด้วยการใช้จ่ายเงินในการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2566 โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าโดยการใช้จ่ายเงินในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอาศัยตามอำนาจความในมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 52 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้ง พ.ศ. 2560 คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงออกแบบระเบียบไว้มีสาระสำคัญอาทิหมวด 4 ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งส่วนที่ 1 ค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุและค่าสาธารณูปโภคข้อ 17 ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเป็นรายการที่กำหนดให้จ่ายในการเลือกตั้งตามหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการและสำนักงานหรือรายจ่ายที่เป็นผลสืบเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นการเบิกจ่ายในลักษณะเป็นค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุและค่าสาธารณูปโภคหรืองบรายจ่ายอื่นที่เบิกจ่ายในลักษณะเดียวกันและ ให้ความหมายรวมถึงรายจ่ายที่เกิดจากภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ค่าใช้จ่ายวรรคหนึ่งที่จำเป็นต้องดำเนินการก่อนที่จะมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้งความคืบหน้าล่าสุดลุ้น 7 เมษายนศาลปกครองสูงสุดนัดตัดสิน 4 คดีแบ่งเขตเลือกตั้งล่าสุดศาลปกครองสูงสุดออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนคดีใน 4 คดีที่นายอรรถวิทย์สุวรรณภักดีรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครนายพัฒน์ตั้งเบญจผลผู้แทนพรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดสุโขทัยนายวิรัตวิริยพงศ์ผู้มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งสสจังหวัดสุโขทัยนายพัฒนาสัพโพผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสจังหวัดสกลนครยื่นฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กรณีขอให้เพิกถอนประกาศกกต.เรื่องแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งลงวันที่ 16 มีนาคม 2566 โดยการไต่สวนครั้งนี้นายปกรณ์มหันนบกรรมการการเลือกตั้งนำทีมผู้บริหารสำนักงานเดินทางมาชี้แจงด้วยตนเอง หลังการไต่สวนนานเกือบ 2 ชั่วโมงนายอรรถวิทย์เปิดเผยว่าในวันนี้ตนได้ให้ข้อมูลต่อศาลว่าการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์การคิดคำนวณสสแบ่งเขตเลือกตั้งในกรุงเทพมหานคร 33 เขตเลือกตั้งพบว่าไม่เหมือนเดิม 29 เขตเลือกตั้งเป็นความตั้งใจของกกต.ถือเป็นการทำลายระบบตัวแทนทำให้ความผูกพันระหว่างผู้แทนราษฎรกับประชาชนในพื้นที่ห่างออกไป ซึ่งเป็นกลไกกระจักสำคัญของระบอบประชาธิปไตยแต่กกต.ยืนหลักเอาผลต่างของจำนวนราษฎรในแต่ละเขตเลือกตั้งไม่ควรเกิน10%ของจำนวนเฉลี่ยต่อจำนวนสส1คน เป็นตัวตั้งซึ่งเกณฑ์ 10% มีมานานแล้วใช้กับต่างจังหวัดแต่เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกกับกรุงเทพมหานครและที่น่าแปลกใจก็คือในการชี้แจงของกกต.ในวันนี้พบว่ากกต.ไม่ได้ใช้เกณฑ์ไม่เกิน 10% แต่ใช้เกณฑ์ 5% ด้วยซ้ำ ซึ่งตนเห็นว่าการกระทำดังกล่าวกกต.มีเป้าหมายทำให้เขตเลือกตั้งเดิมทั้งหมดถูกสลายไปจากนี้ต้องวัดใจว่าศาลปกครองจะมีคำวินิจฉัยตามกกต.หรือไม่หรือตัดสินว่าเป็นอำนาจของกกต.หรือไม่แต่สำหรับพรรคการเมืองพวกเรามองว่านี่ไม่ใช่วิถีทางที่จะทำให้ประชาธิปไตยเข้มแข็งเพราะเป็นการทำลายระบบตัวแทนความคืบหน้าล่าสุดจตุพรท้าทักษิณกลับไทยชี้หากไม่มาก่อน 14 พฤษภาคมก็แค่คำโกหก นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนกล้าหรือกลัวเดี๋ยวก็รู้ทั้งนี้นายจตุพรกล่าวด้วยความเชื่อมั่นว่าหลังการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีไม่กล้ากลับประเทศไทยมาติดคุกแน่ แต่การบอกจะกลับบ้านในปี 2566 นั้น เป็นเพียงเกมการเมืองเพื่อเรียกร้องเสียงแลนสไลด์ ดังนั้นเมื่อต้องการให้เพื่อไทยชนะด้วยเสียงแลนสไลด์แล้ว ควรกล้าเอาชีวิตตัวเองมาเดิมพัน ด้วยการกลับบ้านก่อนการเลือกตั้ง และไปติดคุก ซึ่งจะได้ทั้งแลนสไลด์ ถล่มทลายทางการเมืองทันที นายจตุพรยังระบุอีกว่า คุณทักษิณประกาศกลับบ้านภายในปี 2566 ทั้งที่ในปี 2565 ก็เคยประกาศเช่นเดียวกันมาแล้ว จะกลับบ้านในปี 2565 ก็ไม่ได้กลับ โดยอ้างป่วย อย่างไรก็ตาม การประกาศกลับบ้านในห้วงเวลานี้ จึงแสดงว่าโพลของพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายแลนสไลด์ 310 เสียง ผมจึงเรียกร้องให้กลับมาก่อนวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้ เพราะถ้ารอให้จัดตั้งรัฐบาลเสร็จ ถ้าสมมติเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล คงประมาณเดือนสิงหาคม เหลืออีก 4 เดือนเศษๆก็ถึงธันวาคมสิ้นปี คิดหรือว่าคุณทักษิณจะกลับเข้ามา แต่จะมีเหตุผลอื่นๆเข้ามาแทรกอีกสารพัด ทั้งจะอธิบายถึงการเสียสละไม่อยากกลับมา เพราะกลัวความวุ่นวาย เนื่องจากรัฐบาลเพิ่งเข้าบริหารประเทศ นายจตุพรย้ำว่า ตนต้องการให้คุณทักษิณพูดความจริง ไม่ใช่ใช้คำพูด กลยุทธ์ ตลาดการเมือง ที่มักโกหกครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อให้ได้ประโยชน์ในแต่ละสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยดังนั้น ถ้าการกลับบ้านจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ก็ให้กลับมาเลย อย่าพูดแต่เน้นประโคมข่าว เอาความรักของประชาชนที่ให้มาเป็นของเล่นโดยตลอดดังนั้น ถ้าไม่กลับก่อนการเลือกตั้งแล้ว เชื่อขนมกินได้เลย คุณทักษิณไม่กลับมาในปี 2566 ตามที่ประกาศไว้